กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีไปทุกท่านนะคะมาหับส้มซองน้องคำพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย กล้วยกล้วย กล้วยบาคิล่าอีเพิ่น กล้วยน้องไอคิว ไอคิวเอ้ยสวัสดีปะลุงเห็นนะลูก ลุงไอคิวขี้ดื้อผู้ผู้ ผู้ เอาไอคิวพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอน พูดว่าขี้ได้พี่น้องเอ้ย เอาไอคิวขี้หาย ปิดแต่คิงพี่น้องเอ้ย จำบงน้องอันนี้เทียแต่ยมอยู่ สะบงน้อย บ่ขาวหรอกพี่น้องเอ้ยน้องไอคิวน่ะดำๆซะ เพิ่นนอนหลับ น้องคำบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย อยู่แต่เฮือนเอาน้องไอคิวล่ะอยากไปหาหยังกับใจสิขาดเลย <laughs> ให้แม่ใหญ่จื้นเอาถากะ เพิ่นก็อยากไปทางใหม่คือกันเพิ่นก็ดุไปคือกันเพิ่นก็ น้องไอคิวกำลังนอนน้องคำกำลังเล่นไปซักผ้าหากะแล้ว เฮาก็กล้วยใส่เป้แหละพี่น้องเอ้ย คันบ่กล้วยบัดเพิ่นตื่นจักหน่อยก็เที่ยวแต่ตื่นหั้นนะ จักหน่อยเที่ยวแต่ตื่นเฮาก็เลยกล้วยใส่อันนี้ไว้จักหน่อยพอดีเฮาไปซักผ้าซักหยังหั้นนะ ให้เพิ่นนอนเฮาก็กล้วยเพิ่นไว้แบบซี้แหละเฮาก็ไปซักผ้า อืมบิดกระทิงอีกเลย <laughs> ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านพี่น้องเอ้ยฮอดยามแรงๆเลยเด้อนี่เนาะ ยามแรงเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแรง ไปอีออด เป็ดก็นอนกองอยู่ ขี้มีอีกหลายหลายพี่น้องเอ้ย หมูนางอาเนย หมูลาดพี่น้องตัวเทิก แม่ใหญ่จื้นเพิ่นเสียหญ้ามันหกพี่น้องเอ้ย แจ็คอีหยังเพิ่นเสียอันทิ่มนี่นะ
อุ้ยพักอันนี้สบายเพแท้ สบายดีพี่น้อง
อืม แผ่นะแม่
พักนอกนี่
พักนอกบ้านพี่น้องเอ้ยพัก พักบัวบกบ้าน แม่ใหญ่จื้นเพิ่นเสียออก อันนั้นอันนี้นะปลูกหลายปีแล้วก็มังนาวเลยนะแม่น้องแก้มบุ้มดอกเป็นคนปลูกก็ได้ ได้เป็นสิบปีแล้วปะจัก
แม่น้องแก้มบุ้มกะฮักกะเมื่ออยู่บ้านผัวพี่น้องเอ้ย
แม่น
พี่เพิ่นก็อยู่พี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่น้ำกันนี่แหละ
แม่น
ที่ไปถิ่มทางไหนหนอมันไปถิ่มให้หมูดุดแถวนี่บอก
ทิม แม่แม่นี่ทิมไม่วางเดินมันเป็นเป็นมันกระต่าย
น้องไปกะแห่
อืม
ไปถิ่มหมองอื่น
ทมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เป็ดได้สิมาแหบให้เป็ดกิน ซิวเกิดขึ้นมันอะไรนะพี่น้องเอ้ยอากาศก็เปลี่ยนแปลงหนาสดยัง แม่น โอ้เฮาซักผ้าห่มให้อันยาพ่อยังบ่ได้ลงให้เพิ่นจับลง ลงพ่อ ปั่นผ้าให้เพิ่น ป้า บิดปั้นปั้นปั้นไว้แล้วก็เอามาตากให้เพิ่น อันนี้คือข้างผู้แม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกไว้ ไปผู้ค้ำอันนี้ เพิ่นเอามาปลูกหลายปีแหละแม่ซาบ่ไลกะให้เพิ่นก็เอามาปลูกไว้ อันนี้ก็คือผักปังกับผักอัน ผักตำลึง อยู่ในไดน้ำ อันนั้นใส่ไผ่เฮาตอกมาหน้าเนาะ แม่ก็มักม่วงนี่จะปลูกได้จักปีละแม่ ฮอดบ่สามปี เพิ่นปลูกไว้ประมาณสามปีแหละพี่น้องเอ้ย สามสี่ปีเนาะ จักก็บักม่วงอีหยังวะ คืองามแท้ใบใหญ่ๆ เพิ่นเสียหญ้าออกเจ้าบ่มักมันบ่แม่หรือว่าแนวใด
หัวมันหก
ผัก ผักบัวบกพี่น้องเอ้ย
บ่มากมันแล้วจังเสีย
ใบบัวบก
นี่สร้างมันนี่เด้จังเสียนี่
<laughs>
มันหก มันงามกกยังอีกอย่าง เสียไปซื่อๆเลยจักสิได้สำใดเลย
แม่น
จะนอนกับป้าหาอาบน้ำให้เหือออกเสียให้เหือออก
หนาวเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นค่ำมาแล้วอากาศหนาวหนาวลม ลมแห้งนั่น ถ้าจะซ่านี่สิก็คืออยู่ว่าสิบ่ลมว่าสิบ่แห้ง
ยากจะคือโลกอุตส่าห์
แม่น ประมาณประมาณเก้าโมงเช้าหรือว่าสิบโมงน่ะป้าลมนั่น มาเป็นบาทเป็นบาท วึดวึดวึดมาบ่ได้กะ
จากล
มาเฮา
มสาอีหยังเด และพังเสียงลมเนือนนี่น่าจะคือลมสาคนหลายใจ
เอาอีกเลยพี่น้องเอ้ย จักลมสายเนาะก็บ่จักเนาะ
ยังว่าลมเอ้ยลมสวยมาบอกน้อยายเจอ
เฮ็ดจื้อบ่ได้ไปป่าป่ะมื้อนี้
บ่ได้ไปเหมือนเมื่อยแห้งหลาย
ไปหาเมื่อวานได้หยังได้ขี้ซี่ได้อยู่ขี้ซี่
ได้ขี้ตกได้ขี้ซี่
โอ้ ขี้ตกก็มาไว้ดังไผพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาน่ะกะ
ซี่ก็ไม่ขาย
แม่น ขี้ซี่ก็ไว้ขายไว้ซื้อหมากซื้อพลู
น่าจืดก็ไม่ได้อยู่ซื่อๆดอกพี่น้อง
แม่น ไปเลาะป่ากับแม่ซาบัวไร่อะไรพี่น้องเอ้ยคู่เพิ่นกะคู่ค้าเพิ่นย่ำเลาะป่าก็ได้ กี้เฮาก็ไปนำเพิ่นคือกัน
จะเป็นย่างก็คือสิฮอดสวรรค์ปากสองคนแหละ แต่โง่ไปโง่มากอ่ะ
โอ้แม่นั่นแหละ
กลับไปกลับมา
หาขี้ซี่สั้นสูงพี่น้องเอ้ยแบบอันเขาเจ้าเอาไปยายเหือหรือว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังก็
หากแม่ยายจื้นกับบ่มีโทรศัพท์เมื่อวานนี่เขาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ได้
แม่น
ห้องกันลงที่เพื่อกระถึกอยู่แถวนั้น
อืม
ล่มก็พอล่มโอ้ยว่า จะมันสะอาด
แม่โอ้ยลมแฮงเฮาย้านหลงทางต้องเฮา
ห้องกันก็บ่ได้ยินลมเมื่อวานนี่นะ
แม่นลมมันอู่ไปอู่มาจักแม่นอิหยังอะโลดเอ้าซับถิ่มพักอีเลิศ
ที่โทษว่ะ ห้องกันน่ะก็บ่ได้ยิน แม่ยายจื้นก็มาย่านสั่นไปถดๆเมื่อวานนี่
อืมย้านหยังยำเดียด <laughs>
ย่านบ่มีหมู่มา
อันลง
ย่านเราบีย่านสังย่านและผู้เดียว
ไปอยู่แถวดงแถวป่าเนาะบ้านแม่น้องกิ๊กกี้อะมันติดกับดงนะทางน่ะ
ย่านเป็นลมเป็นแหลงนี่แหละไม่อยากจื้นประมักเมื่อย
เพิ่นว่า มักเมื่อยแม่น
เป็นตายมานี่ไผเด้สิมาเพาะอยู่ป่าเขาสิมาหายากแล้ว
หาก็เพิ่นสิเห็นแล้วเนาะจักป่าดอนใดแหน่เขาก็ได้
ขนาดแล้ว
ทุกซอกทุกมุมเฮาก็เบิ่งบ่จะแจ้งคือว่าอะไรเนาะเพิ่นก็ได้
ผู้ไปหาเขาจะสิไปหาแถวใด
ไผสูบยาวะ เธอกินแบบสูบยาเลย นี่คือสูบยาสูบนะเธอกินนะ โอ้เพิ่นอันนั้นจูขี้เหงื่อ กินนี่คือใบ กินแบบนี้คือใบไม้อะไรแบบพอเฒ่าตะกี้นะแม่เพิ่นมักจูดนะนะ
ฮะ
จริงๆยังใหญ่
บอกได้ว่าซับกกจะไหลแม่นเลย
<gasps> กำลังเริ่มในพักสไลด์เจ้านี่แม่น้องแก้มบุ้มได้มือนะมาดึงเอาไปเนี่ยนะ เห็นบ่หาใบเครือมันตายออก
จักว่าสิซับแต่ก็บ่ฮู้
จากเพิ่นเอามาปลูกไว้พี่น้องเอ้ยอ้อมกบ อ้อมกบอ้อมหอยอ้อมปลาแกงปรุงแกงปลามันนะใส่เห็ดแกงเห็ดปวกก็ได้นะแม่ คมๆอำลำพี่น้องเอ้ยแซ่บๆแม่ยายจื้นเพิ่นมักเห็ดสไตล์นั้นของเพิ่นเพิ่นแกงก็ได้ พี่น้องไปเฮาสิไปเบิ่งคนน้อยกับพี่น้องเอ้ยปะ ไปนำกัน เฮ้ยเฮ้ยตื่นแล้วบ่เฮ้ย เนาะ น้องไอคิว คือหมดมืดแท้ อะอะเฮาได้ยินเสียงเพิ่น แม่ลงไปถ่ายคลิปลูกหม้องใดนี่ น้องไอคิวพี่น้องเอ้ยยังนอนอยู่ อาบน้ำให้เพิ่นแล้วหม้องใดนี่ หาก็ได้ เดือนกว่าๆพี่น้องเอ้ยวันที่เจ็ดอันตั้งแต่ฮอดสองเดือนน้องไอคิว เพิ่นนอนเลย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคำนี่เด้อพี่น้อง สบายดี ไอคิวขี้ไล่ ไปก่อน